คืออันอันนี้ผมพูดถูกไหมถ้าเกิดว่าแจ้งในระหว่างที่ยังมี story อยู่นั่นคือคุณต้องการความได้เปรียบทางการแจ้งใบแล้ว
ก็เรื่อง การตัดสินใจขออยากให้น้าเอา
เนาะอันนี้คือคิดง่ายๆเลย
เอ่อยกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งให้ครอบคลุมว่า
อันนี้คือคิดง่ายๆเลยเพราะถ้าเกิดว่าสมมติคุณยังเล่นอยู่แล้วคุณเริ่มแจ้งใบกัน
ตัดสินใจ ในเรื่องของ
นั่นคือคุณต้องการความง่ายๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจบแล้วคุณแจ้งผมไม่มีปัญหาอะไรกับคุณเลยครับซึ่งผมย้ำมาตลอด
ไม่ว่าจะเป็น
ผมเน้นย้ำมาตลอดเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณจบเสร็จปุ๊บคุณแจ้งไม่มีปัญหาครับแต่เล่นให้จบก่อนเพราะถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่จบ แล้ว คุณไปแจ้งกันคุณจะเริ่มจับผิดกัน
พี่อาบุรินรองรับอาร์ สามสิบสอง ว่ะราคามิตรภาพมึงว่าเท่าไหร่
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ร้อย
ขนาดขนาดเหล็ก
สองพันไง
แล้วก็อย่าลืมนะโจมึงเขียน mark ลงไปด้วยเพราะว่าพวกแม่งไม่เคยที่จะเข้าใจใดๆเลยว่า
ขนาดเหล็กแท่งสิบเอ็ดบาทเลย นะ
ถ้าเกิดว่าจบ story แล้วมีปัญหาในการแจ้งใบ
อ่าฮะ
ไม่มีปัญหาแจ้งได้แต่ถ้าเกิดว่าแจ้ง เพื่อชิงความได้เปรียบในระหว่าง ในระหว่างดำเนินการอยู่ก็เตรียมตัวมีปัญหาได้เลย
อ่าฮะ
ให้ให้จบก่อนแล้วค่อยแจ้ง
ได้ มีมันมีอยู่ในกฎอยู่นะนะ
มันมีอยู่ในกฎแต่มันไม่เคยเข้าใจถึงกฎข้อนี้เลย
ซึ่ง อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นระบุแม่งให้ชัดเจนเลยขอแบบตัวแดงๆ
ได้ได้ได้
ไอ้ข้อไหนที่ควรจะให้มันรู้เอาตัวแดงเลย
ได้ได้
แล้วก็เน้นย้ำลงไปอีกทีเราจะชูเรื่อง เราจะชูเรื่องการเทรดคนเพราะ ถ้า แก๊งเด็กไม่กล้าเล่นไปซื้อตัวคนที่มึงคิดว่าเขาเฟี้ยวพอมาเล่นซะ
อ่าฮะ ซื้อตัวนักกีฬา อ่าอ่า
เราจะขยาย community เราเพิ่มด้วย
ได้
ห้าเหรียญ ในการ
อือฮึ
ซื้อตัวห้าเหรียญไม่กำหนดระยะเวลา ระยะเวลาผู้มวยตกลงกันเองแต่ขอแค่ ทุกครั้งที่เข้าเข้าออกออกครั้งละห้าครั้งละห้า
อือฮึ อันนี้ในส่วนของสภาที่รับผิดชอบแต่ในส่วนข้างนอกคือมึงจะ
ถูก ในส่วนข้างนอกมึงจะตกลงค่าตัวกันยังไงแล้วแต่มึงส่วนมึงจะบิดกันมันก็เป็นวิธีเล่นของมึงแล้วแล้วแต่
ซื้อราคาจ้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ เรียบร้อย
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยโจ ข้อควรรู้ นั่นคือ
อือฮึ
ต่อจากนี้จะไม่มี story เออ เราเขียนใช้คำว่า story เลยเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องร่างกฎอยู่
อือฮึ
จะไม่มี story ใดๆก็ตามแต่ที่ถูกหยุดด้วยสภาอีกต่อไปแล้วยกเว้นจะเกิดกรณีเกี่ยวข้องกับใบเกิดขึ้น สภาจะทำหน้าที่เป็น คนกลางเจรจาให้ลงตัวเท่านั้น อ่าถึงเวลาแล้วมันจะต้อง ปีหน้ามันจะต้องดีกว่าปีนี้
ย่ายืนไปทีย่าเข้ามาทำไม
เอ่อจะไม่มี story ใดถูกระงับ จากสภาอีกต่อไปยกเว้นอะไรนะนะอีกรอบอีกรอบ
ถูกยกเว้น
โดนใบอ่ะ
จะเกี่ยวข้องกับใบ
ยกเว้นใบอ่ะ
นะจะปล่อยให้เขาเล่นให้สุดแต่ว่าให้มันมีขอบเขตใช่ไหมนะ
ถูก
สภาจะมีบทบาทในการ ไกล่เกลี่ยเท่านั้นถูกไหม
เออแล้วก็เออดีเซลล์สมองคนนี้ดีมาก ไอ้ข้อที่ ข้อที่เรื่องเกี่ยวกับการแจ้งใบอ่ะวงเล็บยกเว้น
อ่าฮะ
stream snipe
โอเค
เพราะ stream snipe มันต้องแจ้งเลย ใช่ไหมเกนจิ ใช่ไหมโบ๊ท ไอ้โบ๊ท
ใช่ใช่
เออข้อเดียวที่เรายกให้คือ stream snipe
อือฮึ แล้วก็บทบาทหน้าที่ของสภาเมื่อกี้นี้อีกรอบหนึ่งนะ คือเราจะไกล่เกลี่ยมีหน้าที่ไกล่เกลี่ยอย่างเดียวจะไม่จะไม่ตัดจบ story ยกเว้นคุณระหว่างคุณสองคนจะตกลงจบกันได้เอง
ถูก ถูก
สภาจะเป็นคนกลางเท่านั้นถูกไหมโอเค
คือวิธีการทำงานในข้อนี้คือเราจะต้องเจรจาจนกว่าเขาจะพอใจทั้งสองฝ่าย พวกมึง จะต้องฝึกความอดทนในการเจรจาถึงเขาไม่ฟัง มึงก็ต้องพูดให้เขาใจเย็นให้ได้ อันนี้คือพี่จะฝึกพวกมึง อันนี้คือหน้าที่ของเราต่อจากนี้การควบคุมอ่ะ ฮาฟครึ่งเว้ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในขอบเขตของเรา ไม่ล้ำเส้นไปจนถึง กฎ หรือใบอะไรก็ตามแต่คุณเต็มที่ได้เลย
อือฮึ
ฮะ
กรณี toxic ที่โดนเขาฝั่งเขาไม่โอเคเขาควรจะมาคุยกับเราแล้วครับ เราจะเป็นตัวกลางเออเราจะเป็นตัวกลางหรือเขาจะไปคุยกับนายกเลยก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นต่อแล้วอันนั้นมันเป็นหน้าที่ของนายกแล้วครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกโบ๊ทกับเกนจิที่เขาจะต้องตัดสินใจแล้ว ว่าเฮ้ยเฮียคือมึงหมด feel เล่นต่อแล้วนะก็แจกแจกใบไปแล้วก็ สภาก็เข้าไปทำการแยกย้ายแค่นั้นจบ ไม่มี คือเรื่องด่า ด่าบุพการีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอารมณ์จะเล่นต่อก็ ก็มาคุยกับสภาได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามีอารมณ์ที่จะเล่นต่อแล้วค่อยมาแจ้งตอนที่แจ้งตอนจบอ่ะน่าจะดีกว่าอันเนี้ยคือ stream snipe อ่ะมันมันควรจะต้องแจ้งเลยเพราะมันเป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าด่าบุพการีอ่ะรอจบแล้วค่อยมาแจ้งดีกว่า ผมคิดว่ารอจบแล้วค่อยมาแจ้งดีกว่าครับ
หูดับ
เพราะเขาก็คงไม่มี feel อารมณ์จะเล่นแล้วแหละเฮียถ้าเกิดว่าไปด่าพ่อเขาอ่ะจริงไหมล่ะ ถ้าไปด่าพ่อเขาเขาควรจะจัดการให้มันจบก่อนแล้วค่อยมา
สวัสดีครับพี่
คนมาเยอะกันนะ
ไอ้นี่แหละ เออ
ครับ
แล้วก็ส่วนใน ในส่วนของบ้านแรงหนึ่ง บ้านแรงหนึ่งจริงๆกำลังคิดอยู่ว่า อ่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าเรา สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะ บอกขอให้ดำมันคงไว้
เพราะงั้นเดี๋ยวแคปให้
ก็เป็นตัวแทนก็ได้มั้ง
เอ้ยโบ๊ทมีข้อสอบถามมีข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเข้าไปคุยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับไอ้ดำแล้วกัน เรื่องเกี่ยวกับ fake story คือเดี๋ยวต้องคุยกับไอ้ไอ้ไอ้ก๊อฟด้วยว่า ต้องอาวุธหายเท่านั้นถึงจะได้เหรียญฆาตกร ไม่ใช่ว่าอุ้มตัวป่าแล้วได้เหรียญฆาตกรเลยไม่ใช่อ่ะมันต้องอาวุธหายด้วย สวัสดีครับโอ้โห เอ็ม ซี
สวัสดีครับน้า
เชิญเชิญเชิญเอาหลบทางให้เขาเชิญเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
มามาทำเรื่องข้างนอกหน่อยครับ ออกแก๊งกับคนเข้าแก๊งครับสองแก๊ง
อ่าคืออย่างนี้ เอ็ม ซี ผมถามก่อนเลยว่าพวกคุณอะ อาวุธ แก๊งปกติพวกคุณมีกันเยอะไหม มีอ่ะเอาเอางี้ดีกว่า มีใครที่ไม่ได้ใช้อาวุธ เอ็ม ซี บ้างไหม
มีครับ
มีครับเขารอครับ
อาจารย์โจครับแฮกเราเข้าได้เปล่า
ไฟโรด้วยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ด้วยครับ
คือตอนนี้พออ่านี่แกนอยู่ไหมไอชื่ออะไรนะ คือตอนเนี้ยผมมีความคิดว่าถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี อ่ะ ถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี มีปัญหาแล้วอาวุธ เอ็ม ซี มันเป็นเกรดที่ต่างกับแก๊งปกติใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ผมเลยจะเปิดช่องทางให้พวกคุณได้เล่น ก็คือถ้าแก๊งสูตรมีปัญหากับ เอ็ม ซี พวกคุณก็สามารถที่จะ ร่วมมือกันได้ คุณให้ความช่วยเหลือกันได้เต็มที่แต่ขอเลยว่าผมจะให้พวกคุณคิดว่าพวกคุณอ่ะ ควรจะใช้อาวุธ ของ เอ็ม ซี เท่านั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณจะช่วยเหลือกันเพราะถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือกันอะ สมมติอ่าตอนนี้คุณมีเรื่องกับ บี จี บี จี เข้ามาเสร็จปุ๊บพวกคุณจะลุมนวด บี จี คุณก็ควรจะต้องใช้อาวุธ เอ็ม ซี อันนี้คือผมให้ทางเลือกพวกคุณนะ ผมไม่อยากบีบให้พวกคุณแบบ อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ผมอยากให้พวกคุณเล่นสนุกกัน
อันนี้ในกรณีที่ขอความช่วยเหลืออย่างเดียวใช่ไหม
ถูกต้องครับในกรณีที่แก๊งสูตรเข้าไปยุ่ง หรือมีปัญหากับสภาของ เอ็ม ซี พวกคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองอันนี้ผมให้ทางเลือกพวกคุณคือผมปลดล็อกการเล่นของพวกคุณให้
นะครับแล้วถ้าบางคนมีแต่อาวุธธรรมดาล่ะครับ
ถ้าเกิดว่ามีแต่อาวุธธรรมดาใช่ไหม
ครับ
คืออันเนี้ยก็ต้องคิดแล้วแหละคือผมต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่า คุณอยากจะร่วมแจมคุณต้องใช้อาวุธ เอ็ม ซี เท่านั้นเพราะอันนี้มันคือข้อยกเว้น ถ้าอาวุธธรรมดาไม่ได้แตกต่างอะไรกับแก๊งเลยครับ
แต่ถ้าถ้าขับเราไหวขับเดียวไม่ขอความช่วยเหลือก็ใช้อาวุธ
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าขับคุณไหวคุณใช้อาวุธปกติได้เลยครับแต่ถ้าขับคุณไม่ไหว คุณสามารถเรียกคนอื่นมาช่วยได้แต่ขอเลยว่าให้ใช้อาวุธ เอ็ม ซี เท่านั้นอย่างนี้จะโอเคกันไหม
คือคนที่มาช่วยต้องใช้อาวุธ เอ็ม ซี ป่ะครับหรือ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่แต่แต่ถ้าคือคนในขับก็ใช้อาวุธได้ปกติเหมือนเดิม
เอ็ม ซี ทุกคน
นะ เอ็ม ซี ทุกคน
ครับ
คือเอ่ออันนี้ผมบอกไว้กันเลยว่าถ้ามีขอความช่วยเหลือแล้ว ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าของพวกคุณขอให้เป็นอาวุธ เอ็ม ซี เท่านั้นครับ อันนี้คือทางเลือกนะคือผมไม่ได้เปิดทางให้คุณสุดจนเกินไปที่จะไปเอาเปรียบแก๊งสูตรแต่ผมก็อยากให้พวกคุณได้ ลองเล่นกันเพราะว่าผมก็รู้ว่าพวกคุณก็มีปัญหาขัดแย้งกันถูกต้องไหม
ครับผม
แต่มันไม่มีของมีคมเลยนะ
ใช่ครับมันไม่มีของมีคมเลย
มันมัน
ปัญหาตรงเนี้ย
ใช่ ครับแต่พวกคุณถูกทดแทนได้ด้วยจำนวนครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คืออันเนี้ยผมพูดจริงๆนะผมอยากชูจุด เด่นที่เกี่ยวกับอาวุธของ เอ็ม ซี เพื่อทดแทน damage ที่มันหายไปผมก็ให้พวกคุณใช้คนเพิ่มขึ้น น่าสนใจไหมผมคิดว่าน่าสนใจนะ
น่าสนใจครับนะแต่
ครับ
แต่น่าจะไม่ค่อยได้มีใครทำอาวุธ เอ็ม ซี สักเท่าไหร่
ใช่
ประมาณหนึ่งในสามของคนในคลับ
สองในสามเลยดีกว่าสองในสามคนนะครับตอนนี้มันมันเป็นอาวุธของ ปกติ
อย่างครับผมมียี่สิบสี่คนทำมาอยู่แค่สามคน
ผมก็เพิ่งตีประแจมาครับ
เอ วี อาร์ ก็มีแค่คนเดียวครับ
อันนี้ผม
เขาเลือกตีขอโทษครับนะครับคือตอนนี้ที่ที่ เอ็ม ซี ทั้งหมดเลือก เลือกขึ้นอาวุธเนี่ยก็จะขึ้นอาวุธเป็นของธรรมดาทั่วไปอยู่ครับเพราะว่ามัน มันมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่มากกว่า
เอ้าแล้วเอาอาวุธ เอ็ม ซี ไปทำไมวะเนี่ยกูงง
ใช่มันป้องกันตัวเองได้ครับ
แล้วมึงเอาอาวุธ เอ็ม ซี ไปทำไมวะเนี่ย
ปัญหาของอาวุธ เอ็ม ซี มันอยู่ที่ประสิทธิภาพอย่างเดียวเลยครับ
อือฮึ
คือมันถ้าถ้าพูดตรงๆแล้วนะอันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรนะแต่ว่า ความคุ้มค่าของของการขึ้นอาวุธ เอ็ม ซี ผมเห็นมาตั้งนานตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยน วิธีการตีของอาวุธ เอ็ม ซี อ่ะ มันรู้สึกว่ามันแบบมันใกล้เคียงกับการตีอาวุธธรรมดาแล้วตอนนี้ซึ่งคนน่าจะเลือกไปเล่นอาวุธธรรมดามากกว่า
อ่างั้นก็เอาเอาเป็นว่าตามนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณ ขับเดียวคุณไหว เชิญตามสบายคุณจะเอาอาวุธเดี่ยวคุณจะเอาอาวุธปกติแล้วแต่คุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะช่วยเหลือกันผม ได้แค่อาวุธ เอ็ม ซี เอาทางเลือกให้คุณอย่างนี้ดีกว่าโอเคนะ
ครับผมโอเคครับ
โอเคแล้วมีอะไรจะให้ช่วยเหลือไหมในช่วงนี้
มีเรื่องเรื่องวันนี้รู้สึกจะมีคนคุยไปแล้วฮะเรื่องของ
บูปินแดงครับ
เอ็ม ซี ไม่มีบูปินแดงครับนะ
ใช่ครับ
กูทำอะไรไม่ได้อะ
อันนี้รู้สึกจะจะแจ้งหลังบ้านไปแล้วก็เดี๋ยว
เพราะว่าอาวุธ เอ็ม ซี ไม่มีบูปินแดงแต่ตะกี้พวกคุณก็บอกมาใช่ไหมว่าคุณเลือกที่จะทำอาวุธปกติมากกว่า
ใช่
อันนี้คือบางคนที่ทำครับนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่อาวุธปกติคือเขามีไม้กันอยู่แล้วครับ
เอาแล้วไอ้เนี่ยไอ้เกนจิเกนจิเนี่ยคุยกับเขาดิ เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ใช่กูแล้วต้องเป็นพวกมึง
เรื่องบูปินแดงเดี๋ยวผมต้องคุยกับทางหลังบ้านอีกทีนึงรอรอเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนึงเรื่องนี้
มึงไปแจ้งเลยนะเกนจินะ
อ่าแจ้งแล้วแจ้งแล้วต้องรอคุย
สรุปคือวันนี้ที่ผมเสนอทางเล่นให้คุณแบบเนี้ยแหละณตอนนี้นะ
ครับ
ลองลองดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่า จะเอายังไงก็ มาคุยกันรอบหลังได้ นะครับโอเคนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
นะ
ครับนะ
เรื่องอะไร
อ่าสี่สี่คุมกฎน่ะสี่คนสี่ผู้คุมกฎยังอยู่ไหมมีมีอยู่ไหมตอนนี้
ยังมีแต่น้องยังไม่อยู่
นี่ของของน็อตให้ประธานฟังรับรู้แทนได้ครับ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวขอรอคุยกับสี่ผู้คุมกฎดีกว่าจะได้ รู้เรื่องทีเดียว
อ่างั้นเดี๋ยวที่เหลือเชิญเลยครับขอบคุณมากครับเหลือไอ้มนุษย์มาไว้ก่อนนะ
ไม่มีเลยไม่อยู่เลย
ไม่อยู่สักคนเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปรอข้างนอกก่อน
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าข้างนอกให้ฟัง
คือผมยื่นข้อเสนอให้เขาเปิดทางให้เขาเล่นครับเปิดทางให้เขาเล่น
ว่าถ้าสมมติว่าแก๊ง A มีเรื่องกับสูตรใช่ป่ะแก๊ง B กับ C มาช่วยคนที่มาช่วยอ่ะใช้อาวุธ เอ็ม ซี ได้ถึงจะช่วยได้
คือ เอ็ม ซี อ่ะ
A น่าจะให้เขาใช้ของที่เขามีเล่นได้
คือ เอ็ม ซี อ่ะเหตุผลที่มันนี่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแค่ เอ็ม ซี เดียวที่หาเงินได้เยอะก็คือหาเงินปกติก็คือเอารอนอกนั้นเขาไม่ต้องใช้ชีวิตเลยนะถ้าเกิดว่าเขาหาเงินได้แค่นั้นนะอันนี้พูดจริงนะคือเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยเขาเขาจะไม่ได้เล่นใดๆทั้งนั้นเลย
ก็จริง
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกไงว่าทำถูกใจไม่ได้ทุกคนแต่เราเปิดทางเล่นให้เขาได้ให้ทางเลือกเขาเล่นได้
ก็คือถ้าขอความช่วยเหลือเขาต้องต้องเปลี่ยนมาเป็นอาวุธ เอ็ม ซี ทั้งหมดใช่ไหม
นี่คนดูคนดูอย่าลืมดิ
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี ไอ้เหี้ย เอ็ม ซี จนนะเว้ยจนเหี้ยเลยนะเว้ย
ค่อยร้อยโลอ่ะ
อุ้มได้ไหมอุ้มได้ดิทำไมจะอุ้มไม่ได้อะ
เนี่ยจะได้สั่งทีเดียว
ผมเอาผมเอาสองจาน
อุ้มได้
สองจานพี่ไ
สเต็กนะใช่ปะ
นี่คือ เอ็ม ซี เขาหาเงินได้แค่นั้นน่ะให้เขาช่วยเหลือกันอ่ะมันไม่มันไม่มีปัญหาหรอกครับ
โดยโดยภาพรวมที่ผมทราบคือคือเขาก็มีทรัพยากรครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณนั้นมากกว่านะ
คือเขาเหมือนคนปกติครับแต่เขาแค่ไม่โชว์เฉย
ครับผม
คือ เอ็ม ซี อ่ะที่ผมยื่นข้อเสนอนี้ไปอ่ะเพราะ
ที่ถึงเสนอ
ไอ้เหี้ยเขาหาเงินได้น้อย
ด้วยอาวุธ เอ็ม ซี มัน
เขาหาเงินได้น้อยครับคนดูแล้วเขาจะเล่นยังไงอ่ะผมถามหน่อย
มันใช้ปูนสี่ซึ่งมันไม่ได้
เขาไม่ได้ถูกกันนะ เอ็ม ซี คือผมรู้ครับผมรู้ข้อมูลทุกอย่างครับ
การตี
อันนี้ผมรู้ข้อมูลทุกอย่างแต่ผมต้องการที่จะให้เขาเปิดทางเล่นให้เขาเข้าใจใช่ไหม
เบาจับเบาจัดเลยเหมือนแบบเหมือนต่อยอ่ะ
ถ้าวันนี้
ดีกว่าต่อยหน่อยเดียว
โดนอุ้มอาวุธหายทำไงไม่มีบูปินแดงบูปินเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงบูปินแดงนี่คือบัตรประกันอาวุธเหรอ
บทบาทมันลด
เฮ้ยบูปินแดงคือบัตรประกันอาวุธเหรอ
ใช่
ครับ
เอ้าไอ้เหี้ย
มึงคิดว่าอะไรอ่ะ
นะเขาเข้าใจผิดหรอ
กูก็นึกว่าบูปินเอาไว้ตีของ เอ็ม ซี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เขาไม่มีประกันอาวุธของของเขา
ใช่
แล้วเกิดของมันหายอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ก็
ก็หาย
ก็ผมถึงบอกไงว่าเราจะเยียวยาเขายังไงถ้ามันหายน่ะเพราะว่ามันเริ่มอุ้มกันไง
เขาไม่มีประกัน
หายแล้วหายเลย
เอาไอ้เฮียชิบหายวายป่วง
ฉะนั้นนั่นแหละต้องรอเกนจิไปคุย
มันใช้ของเยอะไหมใช้ของเยอะไหมอ่ะใช้ของเยอะไหมถ้าตอนนี้อาวุธ
เหรียญห้าเหรียญ
เหรียญอะไรอ่ะ
แสนหนึ่งเหรียญแพทห้าเงินแสนหนึ่ง
ที่มูลค่าก็สองแสนอะต่อไป
โอ้ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเหรียญแพทเราเยียวยาให้เขาไม่ได้เลย ต้องต้องไปเล่นที่บูปินแดงเอา คือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าโดนเปิดอุ้มอ่า
ไม่ใช่คือไอ้บัตรประกันน่ะใช่ไหม ที่เขาถามเพราะว่าแบบเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขาจะได้รักษาของเอาไว้ไม่เออเออ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดตอนเนี้ยมันไม่มีบูธปิ้นแดงแล้วมันมีการอุ้มหายไปอ่ะ ของที่มันหายไปแล้วอ่ะเราจะเยียวยาให้เขายังไงเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถ อย่างที่ที่ล่าสุดที่อุ้มแต่ว่าไม่ไม่เอ๋อเนี่ยก็จะเป็นอาวุธของ เอ็ม ซี ซึ่ง เราไม่สามารถทดแทนด้วยเหรียญดำ เอ็ม ซี ได้เพราะเราไม่มี ในสินค้าสภา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เราเราเยียวยาเขาไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันใช้ของขนาดนั้นนะที่ไม่ได้หาทั่วไปอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องไปวัดนู่นเลยบูปินแดงช่วยไม่ได้จริง
ๆก็เนี่ยแต่แต่ผมบอกเขาไปแล้วไงเพราะว่ามันเป็นเหมือนแก๊งตีกันนะผมก็เลยบอกว่าเออมันมันของหายมันก็มีสิทธิ์เยียวยาเหมือนกับเหมือนกับแก๊งทั่วไปเนี่ย
แต่ว่าปัญหาคือเราจะเอาเหรียญเหรียญแพทมันจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราไม่ได้เยียวยาบูปินแดงดิ
เราเยียวยา
เราเยียวยาอาวุธ
แล้วอ่ะไม่ใช่หมายถึงที่กูถามเนี่ยคืออาวุธเขาอะใช้อะไรบ้าง
อ๋ออาวุธเขาใช้ปูนสี่ก็คือเอ่อปูนสี่ อะไรวะ
ของตีอาวุธปกติครึ่ง
ของตีอาวุธลดมันครึ่งหนึ่งใช่
อ๋อ
แล้วก็ใช้ปูนสี่
งั้นก็เอาของเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเอาเข้ามาเยียวยาใช่ไหมเราช่วยให้ได้แค่ ราคาปกติ ราคาปกติตามตลาดแต่เรามีของพร้อมให้เขาเลย เข้าใจปะ
คือเราจะเยียวยาเป็นของให้เขา
ถูกให้เขาเอาเงินซื้อของจากเราได้เลย
แต่แต่แต่ถามว่าว่าประแจนี่มันมันมีโอกาสติดนะนะมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ประแจเราไม่ให้ไง ก็เหมือนไม้เบสอ่ะ
อ๋อ
เหมือนไม้เบสไม้กอล์ฟอ่ะ
เคยเข้ามาซื้อทรัพยากรจากเราอย่างเงี้ยนะครับ
ถูก
อันนี้จะหนักอยู่นะเพราะว่าเราจะ
เราต้องหาทรัพยากรเข้าตู้มากขึ้นนะ
ใช่นะถ้าเกิดไอ้พวกอย่างอื่นที่มาถามไม่เท่าไหร่ครับปูน
เรา
เราขอเป็นกล่องดำ เอ็ม ซี ไม่ได้หรอ
ก็
คือเราไม่ใช้สำหรับขายอะเราใช้สำหรับเยียวยาอย่างเดียวเท่านั้นอะ
ให้กินจีไปคุยแล้วกันอันนี้เรื่องนี้กูไม่ไม่นี่
ครับ
ได้อนุญาตให้น้องกับบีคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่อนุญาตครับคือถ้ามันมีเรื่องกันแล้วผมจะไปห้ามเขาได้ยังไงว่าไม่ให้อุ้มอ่ะคนดูคิดง่ายๆอ่ะจริงไหม ผมห้ามเขาไม่ได้ครับคือเขาอยากจะอุ้มเขาอยากจะ เย็ดตูดกันผมก็
ที่มีบ้านแก๊ง
ช่วยไม่ได้ครับคือผมไม่ได้เป็นคนกำหนดนะคนดูผู้เล่น player ทั่วไปคือเขาตัดสินใจของเขาเองครับ เข้าใจใช่ไหม
คือเยียวยาตัดทิ้งหมด หลังจาก
แล้วก็
คือ
แล้วก็ที่น้าอัปเดตมานี้มีผลใช้ทันทีที่ผม
บ้านเข้า
ใช่ไหม หลังจากบ้านเข้าใช่ไหมของทั้งหมดนี้ใช่ไหม ไอการติดต่อสลับคนนู่นนี่นั่นทั้งหมดเนี่ย
ไอ
คือหลังจากบ้านเข้า
เออเออเออ
ไอซื้อซื้อตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อตัวมันมีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่
มัน
มันไม่มีใครอัปเดตกฎเลยอะ
สลับได้ปกติอะ
ก็คือเดี๋ยวผมอัปเดตกฎเสร็จปุ๊บก็คือมีมีผลบังคับใช้ทันที
อืม
เอ่อเรื่องแต้มเรื่องแต้มนี่ยังใช่ไหมจนกว่าไอ้ killer นั้นจะมา
ใช่ถูก
โอเคเดี๋ยวผมอัปเดตให้
คือความจริงอ่ะอันนี้อันนี้ผมพูดแบบหลักความเป็นจริงนะคนดูคือแค่มึงมีเรื่องกันอ่ะพอมึงใส่สูทใส่เสื้อปุ๊บเนี่ยมึงควรจะรู้แล้วว่ามึงมีเรื่องกันไม่ต้องมานั่งคุยหรอกว่าเดี๋ยวกูจะเปิดอุ้มแล้วนะเดี๋ยวกูจะเปิดอุ้มแล้วนะมันตลกไหมอันนี้ผมถามหน่อย อ่ะอันนี้ผมถามหน่อย เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะอุ้มมึงแล้วนะมึงเตรียมตัวโดนอุ้มไหมยัง มันใช่เหรอ คือแค่ใส่สูทคุณก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยงแล้วครับคือมีเรื่องกันอ่ะ คือ อืม ทุกอย่างมาดูง่ายไปหมดแล้วครับในระบบแก๊งที่เนี่ย
ได้ไปกันหรอ ล่าสุดมึงได้อาหารไปไม่ใช่เหรอ
ใครเอาข้าวอีกนะ เหรอ
ผมเอาพี่ผมเอาผมเอา
ได้อะไร
เป่าสามร้อยพี่
แล้วสูตรรวมตัวสองสูตรขึ้นไปตี เอ็ม ซี ล่ะ
กูเงินตู้ไปซื้อ ไอโจเลขอะไร
คืออย่าใช้คำว่าท่าเลยครับผม
โจ
อย่าใช้คำว่าท่าเลยดีกว่าจริงๆเพราะตอนนี้เราต้องแยกประเภทคือเราแยกประเภทให้มันชัดเจนแล้วถ้าสูตรรวมตัวกันขึ้นไปตีกับ
ขอเลยครับขอหนึ่งสอง
เอ็ม ซี สองแก๊งคุณก็อย่างที่บอกอะครับคุณก็ต้องถ้าเกิดว่าคุณจะแจม คุณก็ต้องมีเหตุผลมากพอที่คุณจะแจมจริงไหมล่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเหตุผลคุณอยู่คุณจะกระโดดเข้าไปช่วยอย่างเงี้ย
นี่ไงเจ้า
คุณก็เตรียมตัวสวยได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า เอ็ม ซี เขาคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาพร้อมที่จะใช้อาวุธ เอ็ม ซี เขาก็ช่วยเหลือกันได้ครับผม
อาวุธเอาข้าวปะเนี่ย
เขาก็ช่วยเหลือกันได้เพราะ เอ็ม ซี คืออันเนี้ยผมพูด ผมพูดจาก detail ที่เรารู้มาตลอดเลยนะคือ
อาวุธเลขอะไร
เอ็ม ซี วันๆอ่ะอยู่กันไม่เคยเกินห้าสิบผมพูดเลยนะว่าไม่เกินห้าสิบและอาวุธถ้ามันต้องใช้ของขับ เอ็ม ซี อ่ะไอ้เหี้ยมึงตีไปเหอะชาติหน้ากว่าจะตาย
ไม่เราเรามีบทบาทไกลเกลี่ย แต่ในในคือเราจะไม่ไปตัดจบ story ของ
เข้าใจไหม
ระหว่าง แก๊ง
ชาติหน้ากว่าจะตายคือพวกคุณอ่ะ